สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะฮะอยู่กับผมนะฮะคุณชายหน้าโจรนะฮะคนหน้าตาดีมองกี่ทีก็เหมือนเกาหลีนะฮะวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะฮะที่ผมจะหาเห็ดนะฮะ ส่วนจะได้เห็ดหรือว่าไม่ได้นั้นเดี๋ยวเราก็ไปกันเลยนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมด้วยนะฮะขอบคุณมากครับสำหรับหนึ่งร้อยหกสิบเอ้ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบอ่าซับแล้วนะฮะ นี่ฮะท่านผู้ชมนี่ก็จะเป็นเห็ดอ่า เห็ดไข่นะฮะ แต่มันบานแล้วนะท่านผู้ชมดู แต่มันกินได้นะเห็ดเนี่ย แค่มันบานแล้วเฉยๆนะฮะ นี่ฮะ ยามเช้าครับโอ้โห วันนี้จะเอากี่กิลิตร หาเตื้อแรกไว้จากอ่ะ นี่คือการหาเห็ดของ นางสาวนันทิชาครั้งแรกครับ จะเอากี่ลิตรฮะ หันหน้ามาแล้ว เออ ดูลมใส่เกือบนักเรียนมา <laughs> น้องแก้มครับนี่ครับกระเป๋า อะไรอย่างวะ ยิ้มให้อย่างเวียสตรองไงวะ <laughs> ไม่รู้จักยี่ห้อนะ ครับผม ตอนนี้เวลาแปดนาฬิกานะฮะ ดูวิวสักก้อน เหมือนตึบนะฮะ ดูยุงครับ กว่าเราจะได้ เห็ดถอบนะเราต้องแลกกับเลือด เดินคนเดียวไม่ดีนะเดี๋ยวหลงป่านะฮะ นี่ครับผม แก้มครับเจอลูกแรกแล้วนี่เห็นลูกอยู่นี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 ่เห็นลูกนี่เห็นลูกนี่อยู่นี่ เห็นกันเนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่โชว์ผลงานได้แล้ว นี่เห็นลูกแล้วเนี่ย นี่ครับไหนดูสินางแก้ม สุดยอดมากครับป่านี่ครับ ท่านผู้ชมเห็ดสวยมากครับ นี่ครับเห็ดถอบเจอแล้ว เจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว นี่ครับท่านผู้ชมเห็ดถอบ ท่านผู้ชมที่น่ารักครับตอนนี้ผ่านไปแล้วหนึ่งชั่วโมงนะฮะ ก็เดินทางค่อนข้างจะเหนื่อยนะ ห้าสามสี่กิโลนี่ถึงแน่นอนนะผมว่านะเพราะขึ้นเขาลูกหนึ่งนี่ ตอนนี้ผมก็มาเจอเห็ดนะฮะเป็นเห็ดไม่ใช่เห็ดถอบนะเป็นเห็ดอะไรไม่รู้เหมือนกันนะฮะนี่ท่านผู้ชม อยู่ดอกเดียวโดดๆเลยนะฮะดูครับ สวยมากครับผม นี่นะครับท่านผู้ชม โอ้โห ผมไม่รู้ว่ากินได้เปล่านะ อันนี้กินได้เหรอแม่เห็ดเนี่ย มา อันนี้กินได้เหรอ อันนี้เป็นเห็ดไข่นะฮะ แต่ว่ามันบานแล้วแค่นั้นเองฮะ โอ้โหตอนนี้เมื่อกี้ผมเจอเห็ดถอบอยู่อันหนึ่งนะ เจอแล้วครับนี่เห็ดถอบ นี่ นี่ครับเห็ดถอบเจอแล้ว เห็ดถอบแม่งสายตามึงต้องโคตรดีเลยสิ ว้า อันนี้เป็นเห็ดไข่ มันกินได้นะครับ แต่อันนี้มันแก่แล้วนะ พอมัน
กินได้นะสายหนัก
กินได้นะฮะแต่ว่าเอากลับมัน ไม่คงที่มันไม่ อะไรวะ มัน นี่ครับ
ต่อก็เลยเตะ
ท่านผู้ชมครับทั้งเช้าเนี่ยสามคนได้ขนาดนี้ครับ
น้ำผลไม้มั่ง
น่าจะประมาณหก
หน้า หน้าศาลานะ
ลิตร
ไปผู้เรียนก็ พวกง่วงมันก็กันนายฮะ
นี่น้องสาวแก้มกินข้าวแล้ว
นี่ลายเช้านี่ก็แท่งให้มันเตะก็คุยนึงให้ฮะกู
อร่อยไหม แกงยัง
ปลากระป๋อง
ไหนดูเลย
หาวกุมยำสอง
โอ้ โอ้ละนอหาเห็ดเน
อีมีเราสนายใจอย่างก็ นึกก็กระเป๋า
กเด ล
มาตีหิงอ่ะล้านไหน
ดูว่ายุงเยอะชิบหาย
จอลวนกูอยู่
ท่านผู้ชมที่น่ารักตอนนี้นะอยาก โหเหนื่อยมากครับผม ขึ้นขึ้นลงภูเขาฮะ หาเห็ดเหนื่อยจริงๆนะกว่าจะได้สักบาทนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูวิวนะฮะจุดนี้สวยมากครับท่านผู้ชมโอ้ย โอ้โห ก็คือประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบองศาครับหมวกกูไหน ไม่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบองศา นี่ฮะวิวครับ ดูจากฝั่งนู้นกันนะครับผม กล้องมันไม่ค่อยเห็นว่ะ นี่จุดนี้เห็นเยอะหน่อย สวยมากครับท่านผู้ชม ย่วงลมมา ใหญ่มากครับท่านผู้ชมดู Amazing ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วหิวมากครับกินข้าวกันนะนี่ข้าวครับ กับแหนมมันเดียว นี่
วิทยาเตือนนะ
กินข้าวหิวข้าว
กูจะละมากินค่ะ
นี่ฮะท่านผู้ชม นี่ฮะท่านผู้ชมเวลาไปเที่ยวป่านะ ถ้ามีหญ้ากันยุงนี่จะโอเคมาก ต้นสักสูงใหญ่มากครับ ถือว่า ยังมีอยู่นะบ้านผม มีเยอะเลยแหละฮะ ขึ้นเขาครับ ถนนฮะตอนนี้เราข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งฮะ ดู เนี่ยกว่าจะได้เห็ดถอบแต่ละลูก เขาฝั่งนู้นครับผม แล้วเราก็ลงมา ลงมาก็เป็นถนนเราก็ข้ามถนนเราก็ขึ้นมานะฮะโอ้โห วันนี้ผมคิดว่าเดินนี่เกินสิบกิโลร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะวิวไหม ภูเขานู่นนะฮะสวยมากครับฝนตกแล้วครับ นี่ครับ นี่ตอนนี้ฝนตกครับผม เห็ดก็ไม่ได้ฮะ เห็ดก็ไม่ได้ ฝนตกก็หนัก นี่ฝนตกหนักมากครับ ตอนนี้นะฮะผมก็เปลี่ยนแผนนะ แม่ผมนะฮะแล้วก็น้องชายแล้วก็ ก็น้าผมอีกคนนะจะขึ้นไปนะฮะ หาทางนี้นะ แต่ผมไม่หาแล้วครับผมเหนื่อย <laughs> โอ้โหเท้าผมไม่มีแรงครับคือผมต้องโบกรถนะว่ารถมันจะจอดไหม โบกรถแล้วก็ไปอะไรนะ ไปถึงรถของผมใช่ไหมฮะ แล้วก็ผมก็จะขี่รถผม ไปรอข้างบนอีกทีหนึ่งนะฮะ บนภูเขาเนี่ยห่างประมาณสักสามกิโลได้ครับ เอ๊ะ ขอบคุณเจ้าหน้าครับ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  นี่ครับ รถที่ช่วยเหลือผมนี่ก็มาถึงรถแล้วนะครับผม นี่ครับผม หาเห็ดทั้งวัน ยังไม่เต็มกระเป๋าหลุยผมเลยนะหลุยวิสตอง ดูเห็ดแล้ว นี่หลังกินข้าวเสร็จนี่ผมได้แค่กระเป๋านี่แหละ กระเป๋าลุยวิสตองลุยกระเป๋าลุย
เก่งนะภาษา ตัวยังไม่รีบอ่านสละมาเถอะ
นะ
เล่นน้ำเยอะอ่านอ่านอ่านจะสละละปองลงหาดอ่ะ
อืม
ปะปานน้องรีบ
ได้อยู่ก็ลิตรหนึ่งของเฮานี่นะแม่เนาะ ของเฮานี่ถึงกับลิตรนี่ ถึงกับวะ
ถึงจ้ะ
ถึงเนาะ เอ๊ะตะกี้นี่ สุดวันได้มั้ยไปได้
อืมน้องมันอาลี ในจะดีทำเตี้ย
สามลิตรอะฮะ ตะกี้นี่สอง เชื่อสิ สองถุงฮั่นเนาะ
ให้ตั้งในหมู่ปากไกลมั้งผมไกลมั้ง